เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมต้นนะครับอยู่ในเกม Kingdom Rush Alliance นะครับผมก็มาลุยกันต่อใน EP ที่ 8 นะครับ โอเคเรามีฮีโร่ใหม่ท่านผู้ชมมีที่ไหนที่เราจะไม่ใช้นะครับเราก็ต้องมา แทนเจ้าตัวนี้เลยแล้วก็มีโอ้นี่มี แต้มเหลือหยัดแต้มเหลือจัดอะบอกเลย ตัวนี้ทำไมไม่มีแต้มเลยวะ เฮ้ย ตัวนี้ทำไมไม่มีแต้มเหมือนเนี่ย เอ็นย่านะครับผมก็ เดี๋ยวผมขออัพตัวนี้ก่อน แล้วก็โอ้โหปลดล็อก tower ใหม่ 1 2 3แต่เหมือนจะปลดล็อกตั้งแต่ด่านที่แล้วเลยไหม ก็เลยลืมเล่นหรือเปล่าวะเนี่ย นะ โอเคตัว tower summon Demon Pit นี้น่าจะเป็นคล้ายๆตีแบบ AOE หรือเปล่าวะสัญลักษณ์มัน เหมือนกันเอาไปแทนไปเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเล่น tower ใหม่ให้หมดเลยตัวนี้เป็น tower เป็นอะไรเอ่ย เป็น Archer เหรอ Battle Build Master ด้วย Archer
Take a seat if you dare.
ไป แล้วก็ Necromancer ไป
Dead uprising.
โอ้โห ลุยครับผม tower ใหม่3 tower นะครับไปลุยกันเลยนะครับในด่านที่มีชื่อว่า Carmine Mines ไปเลย โอเคครับผมมา อันดับแรกเลยครับผม นี่เล่นก่อน30 บาทเว้ย นี่บวกอีก30 บาทมีไหม มีอะไรอีกไหม นี่มี Achievement Unlock เว้ย ตัวนี้จะมาทางนี้ ตัวนี้จะมาทางนี้
You're still not right.
Hunting is my business.
มุมนี้โอ้โหร้อยยังเลยเหรอ100ก็100วะ Summon Pit
What are you looking at?
โอเค เดี๋ยว พี่ลูกโป่งไม่แตกเหรอ แปลกเว้ย
Wrong neighborhood. <laughs>
แล้วก็Necromancer เหรอ เอา
Take a sip if you dare.
นี่ Brewmaster ไปก่อนเลย Brewmaster
Say some for battle.
Necromancer Summon ตรงนี้ได้ไหม
Dead uprising.
2 จุดเลย
You will obey.
ไม่ได้ ตัวนี้ต้องติด Necromancer นี่คิดว่ามัน ผมโอ้โหลืมอ่าน skill มาว่ามัน summon ได้ไหม คือถ้า summon ได้จะเอามา combo ตรงนี้ไง ลองดู
Trust the winds.
แล้วกันครับผม มา อ่างใช่ไหมแล้วก็ เนโคร
Dance with the dead!
ปึ๊บ
The path is clear.
ตัว นี้ แล้วก็นี่
We live and die at our the land.
อัศวินบล็อกหัวท้าย
Smite thy evil! We live and die at our cleanse the land.
อันนี้มาอยู่ ตรงแถวนี้แล้วกัน
<laughs> Verdant is my hue.
I smell foul magic.
มันมุดดินได้ด้วยเว้ย
Smite thy evil!
ปล่อยมาก่อนเลยครับผม เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
Swift and deadly.
ช่วยลูกพี่เขาก่อนเดี๋ยวช่วยลูกพี่เขาก่อน พี่เขาโดนทรมาน <laughs> มันจุ่มตัวเองลงไปวะท่านผู้ชมดูดิ จุ่มแล้วก็ <laughs> ลอย
From the shadows.
อย่างปั่นอะ
Why is the Brugon?
ตัวมันอย่างปั่นอะมันจุ่มตัวเองลงไปอะ
Here we go! Here we go!
ปล่อยมาเลย here we go here we go
No mercy!
อยาก จะช่วยตัวนี้มากเลย
Red moon rising.
ปืนยาวติดปืนไว แล้วกดติปั๊บ ปึ๊บ อ๋อ
Swift and deadly.
จะเป็นอะไรนะเป็นวิญญาณมายิง <laughs> แต่ตัวนี้ปั่นจริง แต่ตัวจุ่มตัวเองนี่คือปั่นจัด
What are you looking at?
Take a sip if you dare. From the shadows.
ดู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  จม จม <laughs> อ๋อจุ่มตัวเองแล้วแบบ เอาตัวเองไปสู้ด้วยนะ
No mercy!
เจ๋งเว้ยโอ้โหมีทางนี้ด้วยเหรอวะเนี่ย โอ้ my ช่วยพี่เขาหน่อยดิ
Swift and deadly.
ไม่มีใครช่วยพี่แกเลยอ่ะโอ้ยแมงมุมว่ะแมงมุมว่ะ เห็นแล้วแมงมุมนี่มัน fast speed มากแล้วก็
Thank the light.
ไม่มีเกราะ ปึ๊บเมื่อกี้ช่วยมันได้หรือเปล่าวะไม่ได้เหรอ
Father, guide my steps.
ไม่ได้ดูเฮ้ยได้เว้ยนี่ไงมันก็เลยมาช่วยยิง เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  โอ้จานหลุดมาได้ไงเนี่ยจาน เลียไป
Save some for battle!
Wrong neighborhood! <laughs>
No mercy!
อัพก่อนเลยอัพก่อนเลย ปล่อยมาเลยครับผม
Swift and deadly!
ฝั่งนี้ชิว ปุ๊บ วิโอ้โห วาร์ปด้วยอะดิ นี่ไง โดนยิง
From the shadows.
ริวมาสเตอร์เลเวล3ปั๊บวิญญาณยิงปึ๊บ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  ไม่
No mercy!
แรงเลยเว้ย ดูดิ นี่ไงนี่ไงมันสามารถ summon กระดูกมาได้เนาะ summon จากตรงไหนวะ Necromancer แน่เลย
Swift and deadly!
เราจะใช้ combo มันได้ครับถ้าแบบว่า มี heal นะ มี heal นี่น่าจะ combo ดีเลย
Why is the brew gone? From the
โอเคเอาไปก่อนเอาไปก่อนเดี๋ยวไปช่วยครับ พี่ เดี๋ยวผมไปช่วยครับผม โอเคมา
Hunting is my business.
ช่วยพี่แกหน่อยเว้ย
No mercy!
โอเคไป เรียบร้อย
Bless you, friend.
แปลงร่าง แล้วก็มาช่วยผมตีซะ สองฝั่งน่าจะมีฝั่งนี้อีก สองฝั่ง
Swift and deadly!
แปลงร่างแล้วมาช่วยผมตีซะ
Take a sip if you dare!
นี่ไง รวมบิลมาสเตอร์ 100ฮิว อ๋อ summon ได้นะครับแล้วก็ อันนี้คืออะไรอ่ะมันติดปลาแล้วติดพิษเหรอคืออะไรวะ แดชแบต
From the shadows.
เบียร์แบตแย่ โอเคนี่ไงสิ่งปืนไว มันเป็นตัวตีสิ่งปืนไว แดชแบตก่อนดิ
Strong aftertaste.
ปรับ ติดพิษนะ ปรับ อิจฉานะท่านผู้ชมนะ
No mercy.
อิจฉาเว้ย ไอ้ก็เท่จัดเลยว่ะ เปิดเบียร์มาตี แต่ไอตัวที่จุ่มตัวเองกระโดดนี่ปั่นจัด ปั่นจริงปล่อยมันเลยครับผมรัวๆตัวนี้โอ้โห ซัมมอน ตัวลูกบอสมาได้นะครับ
From the shadows.
โอเคเดี๋ยวผม สอยลูกพี่นี่ก่อน จะได้มีคนมาช่วยตี
Here we go! Here we go!
อัพเลยนี่ไง อ๋อลาวาแบบ จุก จุกมานๆครับผม
Thank the light.
No mercy.
เพิ่งให้ summon อย่าเพิ่งให้ summon จุ๋ม <laughs> ตัวอย่างปั่นนะ ป้อมอย่างปั่น แช่ลาวาลูกบอลไม่แตกได้ยังไงวะงง
Swift and deadly.
โอเคเดี๋ยวอัพความสามารถตัวนี้มันสามารถ spawn ฮักมาได้ คิดว่าน่าจะแบบ
Invited this guy?
spawn ตัวใหญ่มาได้ เนี่ยตัวใหญ่นอนแช่แล้วเนี่ย
From the shadows.
เอารากไปกินพวกนี้เอารากไปกิน ปึ๊บปึ๊บโอเค
I smell foul magic.
ยิงปืนไวยิงไกล
No mercy.
ยังไม่เห็นความสามารถ Necromancer เลยเอ้ยไอตัวนี้มัน เติมเบียร์ก่อนเติมพลังนี่ไงแปลงร่าง เบียร์แล้วขึ้น
Swift and deadly.
เฮ้ยเดินไปไหนครับพี่ พี่เดินไปไหนเดี๋ยวต้องอัพ Necromancer ดูนะครับเพื่อดูความสามารถเผื่อใช้ combo
Dead uprising.
อุ้ยมีฝั่งนี้ด้วยว่ะ
From the shadows.
หรือท่านผู้ชมมีฝั่งนี้ด้วยว่ะโอเคมีเดี๋ยว ช่วยลูกพี่ก่อน
Red moon's rising.
มานี่ พี่สอยก่อน
No mercy.
จะได้ออกมาช่วยยิง
You will obey.
เอาไป นี่ครู
Bless you, friend.
เอารากไป บังคับแมงมุมไว้เอ้ยนี่ไง เรียบร้อยช่วยกบคนอื่นมาหนึ่ง ตัว
Dance with the dead.
เนี่ยซัมมอนได้
Silence!
โบตัวนี้ก็คือ summon heal summon heal
From the shadows.
โคตรตึง เดาอะนะท่านผู้ชมเดาว่าโคตรตึง
Spread fear!
มาเลยครับผมจังหวะนี้
No mercy!
ป้อมพร้อม เฮ้ย อยากรู้ว่าวิ่งผ่านแล้ว อ๋อ damage อย่างเดียว ตอนแรกคิดว่าวิ่งผ่านแล้วติด fear นี่ถ้าติด fear นี่แจ่มเลยแจ่มเลยท่านผู้ชมเพราะว่ามันเป็นโอกาสได้ตี แต่ไม่ติด fear เว้ย เบิร์ดไป
Jason for battle! From the shadows.
Listen to nature. <laughs> Hunting is my business.
ยิงไปครับผมสิงปืนไวนี่เอาไป ปืนไม้หมดจังหวะนี้ไม่เกรงกลัวทั้งนั้น
Strong after this get dangerous! No mercy!
บุ้ม ตัวใหญ่ระเบิดได้ด้วย
Swift and deadly.
ตัวมัน อย่างปั่นเลยมันจุ่มในอ่างเนี่ย
Why is the Brugon? The shadows.
อ๋อแต่ตัวนี้มันตี ตัวที่บินไม่ได้เว้ยท่านผู้ชม มันเสียเปรียบเหมือนกันนะเนี่ย เพราะอาเชอร์มันตีได้หมดใช่ไหมล่ะ แต่ตัว ถือเบียร์เนี่ยมันตีไม่ได้เว้ย
Swift and deadly.
ตัวนี้ตังเหลือๆเลย อัพเลยบ่อลาวา บ่อลาวาของพี่นี่ไง กระโดดร่มด้วยเป็นไง อย่างปั่น เอาตัวใหญ่ไปก่อนเลย
From the shadows.
โกดไรเดอร์ ไม่ค่อยเท่าไหร่วะท่านผู้ชมตัว Necromancer ไม่ค่อยเก่งนะสำหรับผมยังไม่ค่อยเก่ง แต่มันเสกเคลิครอนได้ ตัวบิลมาสเตอร์นี่ก็ยังไม่ค่อยเก่ง แต่ผมใช้ไม่เป็นว่ะ อัพไปต่อเลยนี่เนโครเตอร์ มีอะไรให้กดอีกไหม จังหวะนี้ คือแต่ไอ้คนธนูสองตัวนี้คือสอยแมงมุมให้แบบ เยอะจัดเลย คิวเลย
No mercy.
เบียร์บูดปลาเบียร์บูดไป ไม่ได้ไม่ได้
So shall it be.
ไม่ work
Swift and deadly. Dance with the dead.
แต่ในโคนี่ตัวมันเท่จัด โอเคครับท่านผู้ชมก็มา wave ที่ 14 แล้วครับ wave เกือบจะท้ายสุดแล้วครับผม มากันต่อเรื่อยๆ ลุยกันต่อเรื่อยๆ โอเคปล่อย wave สุดท้ายมาได้เลยปล่อยมาได้เลย
No mercy.
ยิงไป เดี๋ยวสิ่งขึ้นไปกิน โมเนี่ย โมดืดหนืดยิง
I smell foul magic.
ยิงร่วงหมดอ่ะยิงร่วงหมด
Red moon's rising.
ถ้าอยู่ตรงนี้น่าจะแจ่มเนี่ย
Hunting is my business.
โอ้ เฮ้ยตัวใหม่ท่านผู้ชมตัวใหม่ สามารถ คืนกินยูนิตได้ นี่ไงม้าผี เจอม้าพยศเข้าไป
We live and die at our post.
นี่ยังไง สถานการณ์ไม่ค่อยดีนะ ทิ้งปืนไว้ ปล่อยไป โอเค น่าจะเคลียร์ครับผม ด่านนี้ สบายๆครับผม เก็บ 3 ดาวไปเป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชม มาลุ้นกันอีก นี่ไง ฮีโร่ใหม่แล้วก็ tower ใหม่อีก โอเค รู้เรื่องครับผม รู้เรื่อง ตึบตึบตึบเราเดินเข้าปราสาท ไปเรื่อยๆแล้วนะครับ โอเค ก็สำหรับ EP นี้ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ